เราพวกเราต้องเพื่อนพวกเราต้องไปจัดการนะฮักให้ได้เพราะจัดการนะฮักโดน โดนโดน โดนล้างไปแล้ว หลังจากจัดการไม่ได้ฮัก นะฮักต้องไปบอกหนูว่าไม่ต้องจับนะฮักแต่พวกเราก็ต้องช่วยไปแล้วก็ไปจัดการแก๊งที่ดำนะฮักด้วย ต้องเป็น พวกเราก็ต้องไปทำให้ เก่งๆขึ้นก่อน โอเคจะสไลด์แบบนี้ไหม ทำแบบนี้นะมันแกแค่นู้นเออเป็นแบบนี้ทุกคน เออสไลด์มาเลย โอเคเราพร้อมยังโอเค ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงเพื่อน เฮ้ยแกมาตอนไหนเนี่ยแกแกกลับเป็นเป็น ไม่ได้กลับฉันไม่เป็นจ่าฮักฉันเป็น ผี เข้าสิงฉัน จำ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  โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ แกไม่เป็นไรหรอแกไม่เป็นไรโปรฉัน เห็นมันมันทุบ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  ฉัน กระโดดตีลังกาปุ้ม ตำรวจฉันจัดการแล้วก็เอ้ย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  ไป จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บก็มาดีครับอุ๊กอุ๊กอุ๊กก็ ว้าว ตัวอยู่ เออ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  เออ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 มาเลย อ่า ป้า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  บุก เออ คนก็หนาวมันอยู่ทำไม This is the way I I am. เด็ก ไอ้มา ไอ้ไอ้อะ มาดีตุน มาดีครับมาดีครับมาดีครับ มาฉันนะนะครับ ฉันเป็น นะครับ พวกเราต้องจับตอนหนาฮักให้ได้พวกเราต้องสู้ สู้ถึงตาย สู้ถึงตายด้วย เรา ต้องสู้ไปถึงตาย กี่คนก็ไม่ต้องเลือกต้องสู้ หาก่อนให้มันล้ม ดาฮักดาฮักดาฮัก ปืนไหนวะ แต่เมื่อกี้คนนี้พูดว่า ไม่จริงหรอก มือบอกทุกคนว่า มือว่านะเธอกูรักเลยแล้วหักลูกควายอ่ะ หมุนว่ะ โอ้รู้เลยว่า ไอ้ไอ้ ไอ้ รถกูนี่แหละแล้วมึงกับใครมึง ไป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  มาดิมาดิควายกูต่อยฝรั่งวะ แล้วแก๊งกูอะ อืมอืมอืมไอ้ไม่รู้ว่ามันยังไม่แขกดีก่อนนะ สองคนอะ สอง No, no, I love to share. No, I love to share that one. Ich Lehrer. Ja, ich war nicht doch Werbung, aber in der Lehrer. Ich Lehrer. Ich Lehrer. Nein, hallo. Hallo. Anh Lehrer, nee, der kommt kein Kind.จะต้องหามุดเถอะ อะไรกันเนี่ย หน้ากันเลยเนี่ยสองคนเนี่ย อืม ไม่ตั้งหลักก่อน ไปก่อนเดี๋ยวฉันมา ว้าว ฉันไม่ตั้งหลักก่อน ว่ากูมันจ่าฝ่ามัน เท่าทำไม เฮ้ย ใครรับแล้ววะ โอ้ โอ้มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ เออเออเออ ฉันก็ได้จะขโมยผมไปดีกว่า ฮ่าฮ่า ไอ้นี่มัน มันมันปลักสยาของฉัน ฉันรู้ตั้งนานแล้วนะ มันไม่ได้จัดการจากมันจะเขาว่า ก็จะเขาว่าผมมันหน้าผมว่าเขาสยา ใส่เข้าไป ฉันเขาที่ดูมุ นี่ ต้อง ว้าว เราขายไม่ได้ โอ้ย เจ็บจังเลยตอนแกใส่เกก็ไม่เจ็บตอนนี้แกใส่ เจ็บตรงที่ไหนก็เจ็บก็ เราพลังอยู่นะยังไง เฮ้ย เรารับขาดได้หรอ ไอ้ท่าอยู่รับไม่ได้แล้ว ไอ้ท่าเนี่ยรับไม่ได้แล้ว พ่อไหมไม่เอาพ่อเอาไหม เอาพ่อเอาให้พ่อไหม ไม่เอา เอาอยู่ไหมเอาไปใส่รวมตัวใส่หนึ่ง เอาพ่อไหมแล้วก็โอเคเอามานี่ ให้พ่อเองแต่พ่อก็กินให้ เอออย่างอย่างนั้นไอ้นี่ อ่า มึงกินขี้สุด หน่อยไหมพ่อพ่อหนูเอาแต่พ่อหนูไม่เอามาเมื่อกี้อ่ะ อ๋อเมื่อกี้พ่อหนูอ่ะ กวนหนูแม่ ใครแม่มึง อ๋อหมายถึงหมายถึงยายกว่าแม่อ๋อ เก่ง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  แต่ก็เดี๋ยวฉันจะฟ้องสิ เออ เออเออ เออ จอด หมูชินนี่เออ ไม่ยากเลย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  เจ็บจัง กูไปสักผัดกูต้องมือแข็งแรง มึงมีแค่นี้เองเหรอมึงสู้แค่นี้ได้อะ เออเออ เออ เออ เออโอ้ ไปไปไปนู่นโอ้ my god ตายละเออ หลอก แป๊บเดียวเลยนะเนี่ย มันเตะปกติเลยนะก็รู้ไปแล้ว ลากลากลากโอเคแล้วนะเออ ชนะ เออ สู้ให้หัวหน้าท่าน เออมาเลยมาเลยสู้แต่ฮังก็ได้แปลว่าฉันเป็น คิงแล้วใช่ไหม ไม่ใช่แกไม่ได้เป็นบอสแหละ ข้าอยากเป็นบอส โมชินเตอร์ เออเออ อ๋อ โอ้ฉันเป็นบอสเองเอ้ยแกแกไม่ทำได้นะ อยู่ เฮ้ยขึ้นมาเลย ไปแล้วครับบอสแล้วนะกลับไปเลย กลับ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  ครับ เฮ้ยบอสที่ว่าละ และไปจัดการทั้งหมดคนดิ มามาตัวอ่อนตัวตัวตัวมามามา อันนี้มึงไม่ได้เป็นบอสใช่ไหม ไม่ใช่กูไม่ได้เป็นกูกูไม่ได้อยากให้มันเป็นบอส แต่กูไม่อยากให้ใครเป็นบอสหรอก อยากเป็นบอสเองเนี่ยไอ้ ไต่ไปข้างนอกไปเลย เจอพลังแล้ว